สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้าสันตินะครับ นะครับฤดูกาลใหม่ 2025 2025 26 27 นะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่ 10 นะครับ เสมอมานะ line up เราก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ 11 ตัวจริงเนี่ย เราใช้ประมาณนี้นะ พี่หนุ่มยังอยู่นะ แต่ว่าบางคนอาจจะออกไปนะไม่เป็นไร วันนี้เราจะมานี่ด้วยนะครับเล่นนะครับ อ่ะไปเลยเลยนะครับเฮ้ย จะตามนี้11ตัวจริงนะ11ตัวจริงปกติก็ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวให้ไอ้นี่น้องชูรสลง พี่อ้วนนี่ก็ พี่อ้วนเหรอไปรู้ทุกคน เกมนี้เนี่ยพี่อ้วนของเรานะครับพาเก็บ clean sheet มาได้นะครับคนที่ยิงไปนั่นก็คือ หนุ่มหน้าละอ่อนกับพี่หนุ่มนะครับ หนุ่มๆเลยเดียวนะ มาดูนะ เกมต่อไปครับอ่ะ ถ้าพี่อ้วนเก็บ clean sheet อีกผมจะให้เป็นตัวจริงแบบ ไม่รู้ว่ะอ่ะผมอยากให้พี่อ้วนลองเก็บ clean sheet ดีกว่า คือแบบ อายุแก30นะเว้ย แต่ว่าผมก็งงคือทำไมแกมัน ตั้งแต่ที่ผมให้เขาลงอ่ะ คุณผู้ชม 0.0 คืออะไร 0.0 คืออะไรนะครับ เราเนี่ยมาดู tier list ด้วย นักเตะที่ไม่ได้ใช้เนาะหรือกับคนแรกเลยก็บี้เมนู คือโอกาสก็ให้เยอะแล้วแต่ว่า เฮ้ยไปก่อน ให้ยืมไปก่อนปล่อยยืม คนนึงก็คือ เนี่ยนะ อันนี้ไว้ก่อนเลยค่ะ อันนี้ไปแล้วนะครับหนึ่งคน อีกหนึ่งคนเนี่ยคือคนนี้พอไม่ยืมเลย แล้วก็ไปลุย นะครับต่อมาเนี่ย เราได้เจอโรม่าไงแล้วเราเนี่ย ทำการ ชนะไปนะครับโรม่าในบอลถ้วยนะคุณผู้ชม ตอนนี้มีคนมาขอยืมตัวป่ะไปเลย นะครับมามีคนมายืมตัวเรานะครับ มาต่อมาเนี่ย ไงดีท่านผู้ชม tier list อันนี้แล้วกัน ให้โอกาสเด็กมันได้ลงได้เฉิดฉายหน่อยนิดนึงนะ ให้น้องอะไรเนี่ยให้น้องชูรุตได้ลงเนี่ยแล้วก็ หนุ่มบูโน่ คอบบี้เมนู ในกองกลางตัวรับนะ เกมนี้ผมให้คุณย่าลงดีกว่า เพราะเขายังไม่ได้ลงเลยนะตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ย ยังไม่ได้ลงเลยนะก็เลยให้โอกาสเขาลงไปเลยนะเกมนี้ ไปเลย ลุยเกมนี้นะครับฮอยลุนก็ยิงไป3นะเรียกว่า ฟอร์มกำลังมาคอบบี้เมนูเนี่ยนะ อ่ะไปไอ้ ยังแบบไป นะครับตอนนี้เรามี10แต้มด้วยแล้วเกมต่อไปเนี่ย โห แม่งดวลกับอินเตอร์แล้ว ไม่น่าไปพลาดเสมอเลยว่ะท่านผู้ชมไม่งั้นเราก็อาจจะครองจ่าฝูงก็ได้นะ อันนี้ติดใบแดงไปแล้วนะ อาไม่คุณย่าเล่นกับฮอยลุนผมคิดว่าไอ้ขี้หัวจังวะเล่นกับฮอยลุนเรียกได้ว่า ฟอร์มดีนะครับทั้งสองอ่ะ โหจับแบบ นิ่มนวลเลยนะ จับแบบฝั่งนู้นร้องไห้ไปเลยทีเดียว เพราะว่าเราเอานักเตะตัวจริงลงมาหมดเลยนะ อยากเล่นหน้าสามว่ะ ทำไง เปลี่ยนดิฮะ เล่นหน้าสาม ไปลุย โอ้โหเกมนี้เราก็ยิงไปยับเยินเลยนะครับคนยิงโอ้โห คนยิงคือพ่อหนุ่มเซลซีฮอยลุนพี่หนุ่มนะครับแล้วก็อาเมคุณย่าแอสซิดอีกแล้วนะครับ <laughs> แอสซิดบ่อยเกินนะ แอสซิดบ่อยเกินไปนะครับสองฤดูกาลเราใช้แค่นี้ คือแบบไม่ได้ใช้เลย ใช้น้อยจัดนะใช้ไปหนึ่งนะครับแล้วเราต้องมีเจอยูฟ่าอีกโอ้โห อ่ะเล่นให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ฟอร์มกำลังมา ฟอร์มกำลังขึ้นก็ว่าได้นะ มาดูท่านผู้ชม อาเมคุณย่า แอสซิสไป3ตัวนี้แม่งแอสซิสผมคิดว่าเล่นระบบนี้แม่ง เถื่อนว่ะท่านผู้ชม งั้นเอาเลยเจอกับยูฟ่าเนี่ยเอา ชลิตยูฟ่าอ่ะไปลุย เกมนี้นะครับแล้วก็ชนะมาได้ด้วยอาเมคุณย่ายิงไป นี่ครับครับไม่เอาอ่ะ ไม่ปล่อยแล้วไม่ปล่อยแล้วไปรุ่น นะเกมนี้เบาๆเกมสุดท้าย ใน EP นี้ด้วยนะครับเราจะเริ่มในเกมสุดท้ายแล้ว <laughs> เสียใจแล้วปะ เสียใจเลยนี่ ไม่ได้เจอ มา ลุยกัน เอาเล่นกลางๆก็พอ เล่นกลางๆก็พอนะครับแล้ว มากกว่านั้นเกมนี้อินเนต้ามาด้วยกับตันหมด จะเดินฟิตฟอร์ด แล้วผมจะเปลี่ยนกัปตันคนใหม่ด้วยนะเร็วๆนี้ย้ำ เกมนี้ครับก็ซินวา ไฮลุนคุณย่า ได้นะครับแล้วก็ โอ้โหไอ้สัส